มาต่อกันท่านที่เกิดในวันศุกร์สัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนะคะ อ่าตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบเอ็ดขอให้ดวงชะตาของท่านที่เกิดในมาวันศุกร์นะคะ ขอให้การทำนายครั้งนี้ อ่าแม่นยำสูงสุดนะคะเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิต เฮ้ยนะคะท่านที่เกิดในวันศุกร์นะ คนโสดมาแล้วนะคะคนโสดคนโสดมีโอกาสได้เจอคนถูกใจ คนตกงานจะได้งานการเงินดีมากนะคะจะได้ไปกินเลี้ยงเฉลิมฉลองกับครอบครัวหรือไม่ก็นะคะ อ่าเงินทองนะคะ จะได้เงินส่วนแบ่งจากครอบครัวเงินกงสีนะคะ อุ้ยดวงดีนะคะเนี่ยนะ ดวงดีมากเกี่ยวกับการเงินนะท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ โอ้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเนี่ยนะ ว้าวจะได้เงินก้อนจะได้เงินแบบฟุกฟุก ตำแหน่ง ความในใจนะคะความในใจนะคะ ตอนนี้คุณเหมือนคุณ ติดขัดอะไรในใจนะคะจะมีการคลี่คลายจะได้เจออ่า จะได้ตำแหน่งบ้านจะมีเพื่อนรักมาหาหรือว่าอ่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือไม่ก็เพื่อนในสมัยเรียนนะคะจะมีของกินของฝากมา ถึงห้องเลยนะคะเนี่ยถึงบ้านเลยนะ อ่าเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้าก่อนเลยนะคะวันที่ห้านะคะคนที่มีครอบครัวแล้วมีโอกาสจะได้พาครอบครัวไปกินไปเที่ยวนะคะหาความสุขส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสจะได้เจอคนถูกใจนะคะคนฐานะการเงินดีด้วยนะนะคะ อ่าตำแหน่งแฟนสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ แฟนคุณจะได้เงินก้อนนะคะจากการทำงานนะคะจะมีการตกลงอ่าได้มาแล้วก็จะได้อ่า อ่ามีการส่วนแบ่งหรือว่าคุยธุรกิจการงานนะคะที่ต้องมีหุ้นส่วนสำเร็จนะคะได้เงินก้อนนะตำแหน่งแฟนนะคะ ตำแหน่งแฟนดีนะคะ อ่าตำแหน่งเจ้านายนะคะตำแหน่งพ่อเรานะคะอ่าเขาจะให้โชคให้ลาภเราแบบฟุกๆนะตำแหน่งเจ้านายดีมากนะคะตำแหน่งพ่อ อ่าตำตำแหน่งคนที่เรารักหรือว่าแม่เรานะคะให้ระวังสุขภาพนะคะอ่าให้ระวังสุขภาพท่านเกี่ยวกับการเดินเหินนะคะอ่าดูแลแกอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะตำแหน่งคนรักนะ ส่วนนะคะอนาคตคุณอาจจะได้เดินทางไกลนะคะลุยงานเต็มที่นะเดินเดินทางเกี่ยวกับงานนะคะอนาคตในปลายสัปดาห์นะ สิ่งที่คุณ อ่าที่ผ่านมานะคะเหมือนเราอิ่มตัวเหมือนเราอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะอ่าอ่าความ เรื่องการเงินนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนให้ระวังการใช้จ่ายนะ เพราะการเงินจะนิ่งนะปลายสัปดาห์นะคะ ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายนะท่านที่เกิดในวันศุกร์นะ แต่ดวงดวงการเงินช่วงวันที่ห้าที่หกนี้ดีมากนะคะห้าหกดีการเงินนะคะ อ่าเจ็ดให้ระวัง ให้ระวังสุขภาพคน ผู้ใหญ่ในบ้านการเดินเหินรวมทั้งตัวท่านเองนะคะ เดินเหินให้ระวังนะ แปด แปดให้ระวังความเครียดหรือว่าความเอ่อ คิดของเราเองนะคะเก้าจะจะเจอเพื่อนเก่านะคะ เพื่อนเก่าคนรักเก่าคนที่เรารักจะมาหาถึงบ้านตำแหน่งบ้านดีมากนะคะครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขรักใคร่ปองดองนะคะ อ่าให้ระวังเรื่องสายตาด้วยนะอย่าเล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนนะคะท่านจะเจ็บตานะช่วงนี้นะ อ่าหรือไม่ก็นะคะคิดจะซื้อโทรศัพท์เพิ่มอีกเครื่องหนึ่งนะคะ มีโอกาสเดินทางไกลในวันที่สิบเอ็ดนะคะท่านอาจจะได้เดินทางไกลนะคะ อ่าลุยงานเต็มที่นะคะมีความสุขกับครอบครัวนะคะแต่ที่แน่ๆเลยนะคะ สัปดาห์นี้เงินดีมากนะคะใครที่ทำงานพิเศษงานเสริมจะได้เงินเพิ่มนะคะเนี่ยนะได้มาแบบฟุกๆเงินอาจจะหมดไปกับสัตว์เลี้ยงเล็กน้อยนะคะให้ด้วยความเสน่หาอาจจะพาลูกหมาลูกแมวไปตัดขนนะคะเงินก็จะหมดไปเล็กๆน้อยๆเพื่อความสุขของเรานะเงินเงินแบบเต็มใจจ่ายนะคะเกี่ยวกับลูกหลานบริวารในบ้านหรือว่าสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ perfect เหมือนกันนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็ไม่แพ้คนวันพฤหัสเลยนะคะอ่า คนวันศุกร์ก็ดวงดีเช่นกันนะคะสัปดาห์แรกของเดือนนะขอให้คนวันศุกร์นะคะน้อมรับนะถือว่าเป็น ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเดือนที่ดีนะคะอ่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ